ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by จีสไตล์ประจำวันที่ 17 กันยายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงไทยสะเทือนเวทีโลกนะฮะเมื่อทางด้านของทีมชาติไทยดวลสุดระทึกพลิกสถานการณ์อัดยับทีมชาติคิวบาคว้าชัยนัด 2 ฟุตซอลโลกในครั้งนี้ริ้วเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายโดยฟุตบอลทีมชาติไทยตีตั๋วเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลฟุตซอลโลก 2024 เป็นที่เรียบร้อยหลังรัวครึ่งหลัง 7 เม็ดถล่มคิวบาสุดมันไป 10-5 โดยนัดนี้สุภวุฒิเฉินกลางมูฮัมหมัดอุสมานบูซากับอินิชาประภาพันธ์กดคนละ 2 ตรงช่วยทีมเก็บ 6 แต้มเต็มจาก 2 นัดก่อนจะดวลกับบราซิลปิดท้ายในรอบแรกในวันศุกร์นี้โดยการแข่งขันฟุตซอล 2024 ที่อุซเบกิสถานที่ยูนิเวอร์แซลสตาดิโอนเมืองบูคาราพบคิวบา เมื่อวันอังคารที่ 17 กันยายนเพื่อทีมฟุตซอลทีมชาติไทยลงสนามนัดที่ 2 สาย B ผลงานเกมแรกของสาย B ฟุตซอลทีมชาติไทยอันดับที่ 9 ของโลกและก็รองแชมป์ AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ชนะโครเอเชียไป 2-1 ส่วนคิวบาอันดับที่ 78 ของโลกที่แพ้บราซิลไป 0-10 ในเกมนี้หากทีมฟุตซอลไทยสามารถเอาชนะได้โอกาสในการเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายถือว่าสูงมากซึ่งอันนี้มิเกล โรดริโกกุนซือทางด้านของฟุตซอลทีมชาติไทยส่ง 5 คนแรกในเซตเดิมคืออรุณเซนบัตรผู้รักษาประตูจากทางด้านของแบ็คเพิร์ลอิทธิชาประภาพันธ์จากทางด้านของการท่าเรือ ASM สราวุธพาราพฤกษ์จากห้องเย็นท่าข้ามรณชัยจุงวงสุขจากบริเวณชลบุรีและก็โมเมดอุสมานมูซาจากจิมบี้คาเทเกนาแชมป์ลีกของสเปนนำทัพ ด้านออสเมลวิดีเวียกุนซือคิวบาส่ง 5 คนแรกก็คือเควินโบรดาผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 20 ปี เคอร์เก้กอนซาเรสคริสเตียนคาเบราอิชดวนมาจิเนสและก็โจนาธานเฮอร์นันเดสกัปตันทีมโดยครึ่งแรกในช่วง 5 นาทีแรกนะฮะคิวบามาแบบเหนือเมฆจริงๆมีจังหวะจบสกอร์ใส่ไทยถึง 3 ครั้งแต่ดันยิงติดเซฟอารุณเซนบัตเซฟเอาไว้ได้ทั้ง 3 หนนาทีที่ 5 คิวบานำฟุตซอลไทยไปก่อน 1-0 แต่จังหวะลากมายิงนอกกรอบของคริสเตียนบาสเลสเต้ที่ซัดด้วยซ้ายหักข้อเสียบโคนเสาเข้าไป 5 ที่ต่อมาฟุตซอลไทยตามตีเสมอคิวบาจนได้ 1-1 จากบอลสูตรจังหวะที่จิรวัฒน์สอนวิเชียรไหลหลังให้กับทางด้านของกฤษอรัญสัญญบัตรเติมขึ้นมายิงด้วยซ้ายส่งบอลเสียบใต้คานเข้าไปช่วยไทยตามตีเสมอได้ไว 1-1 ต่อมา8นาทีต่อมากฤษดาวงแก้วรองกัปตันทีมจากทางด้านของบุรีชลบุรีถูกส่งลงสนามสัมผัสแรกได้จ่ายให้กับทางด้านของอารมณ์กรจันพรแต่งเข้าซ้ายเท้าที่ถนัดนะฮะก่อนจะได้ง้างเต็มๆแต่บอลดันยังไปชนคานซะอย่างนั้น นาทีที่ 12 ฟุตซอลไทยพลิกแซงขึ้นนำคิวบาไป 2-1 จากจังหวะปั๊มแย่งบอลของรณชัยจุนวงสุขที่กลางสนามก่อนจะลากเดี่ยวเข้าไปซัดเสียบใต้คานเข้าไปให้กับฟุตซอลไทยพลิกขึ้นนำเป็นการยิงประตู 2 นัดติดต่อกันของเจ้าแม็กรณชัยจุนวงสุขในครั้งนี้ด้วย นาทีที่ 14 นะฮะคิกอินริมขวาของทีมฟุตซอลไทยจิรวัฒน์สอนวิเชียรจ่ายไปที่เสา2บอลถึงสุภวุฒิเฉินกลางแล้วเข้าชาร์จเด่งๆเข้าไปช่วยให้ฟุตซอลไทยนำคิวบาไปเป็น 3-1 นาทีที่ 16 นะฮะคิวบาตามมาเป็น 2-3 จากคริสเตียนโมเรยอนดักบอลจากสุภวุฒิเฉินกลางที่หน้าปากประตูไทยก่อนที่โมเรยอนจะยัดมุมแคบเข้าไปคิวบาไล่มาเป็น 2-3 ถัดมาไม่กี่วินาทีไทยพลาดเองอีกครั้งเมื่ออลงกรณ์จันทร์พรเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษโดนเดยันคอเบรยาแย่งบอลได้ก่อนที่จะได้จังหวัดซัดจ่อเข้าไปกลายเป็นคิวบาตามเจ้าไป 3-3 นาที 19 คิวบาพลาดนะฮะเตะไปอัดมูฮัมหมัดอุสมานบูซาก่อนที่มูฮัมหมัดจะลากเดี่ยวเข้าไปซัดเสียบใต้คานเข้าไปจังหวะนี้ผู้ตัดสินมีการเช็ค VR ก่อนจะริบประตูคืนจากการให้เหตุผลว่ามูฮัมหมัดเนี่ยทำแฮนด์บอลไปก่อนในจังหวะที่โดนเตะอัดแล้วบอลไปโดนแขนพอดิบพอดีทำให้ยังเสมอกันอยู่ 3-3 ในครึ่งแรกเริ่มมาต่อครึ่งหลังมา 5 นาทีฟรีคิกของฝั่งช้างศึกก่อนจะเป็นอลงกรณ์จันทร์พรไหลบอลมาให้กับสุภวุฒิเฉินกลางได้ยิงเต็มข้อส่งบอลเข้าประตูไปพาฟุตซอลทีมชาติไทยนำคิวบาไป 4-3 ต่อมานาทีที่ 29 อิทธิชาประภาพันธ์ได้โอกาสในการซัดไกลนะฮะจากหน้ากรอบเขตโทษพาฟุตซอลทีมชาติไทยนำคิวบาไปเป็น 5-3 ต่อมานาที 28 อิทธิชาประภาพันธ์ได้โอกาสในการซัดไกลให้ฟุตซอลทีมชาติไทยนำคิวบาอีกครั้งเป็น 6-3 หลังจากนั้นอีก1นาทีต่อมามูฮัมหมัดอุสมานมูซาหลุดไปยิงโล่งๆให้กับฟุตซอลทีมชาติไทยนำคิวบาไป 7-3 30 นาทีต่อมาอีกดวนนะครับมาร์ติเนสยิงให้กับคิวบาไล่ตามฟุตซอลทีมชาติไทยมาเป็น 4-7 ต่อมานาทีที่ 32 อภิวัฒน์แจ่มเจริญมายิงให้ฟุตซอลทีมชาติไทยนำคิวบาไปอีกเป็น 8-4 ต่อมาอีกแค่ 6 นาทีนะฮะมูฮัมหมัดคนเดิมยิงเพิ่มให้กับฟุตซอลทีมชาติไทยนำคิวบาไป 9-4 นาที 37 คริสเตียนโมเรยอนกดให้คิวบาไล่ตามฟุตซอลทีมชาติไทยมาเป็น 5-9 แต่แล้วในด่านคิวบาเตะวืดนะฮะนาที 39 บอลส้มหล่นเข้าทางสราวุธพราพึกษ์ที่ตามไปยิงง่ายๆเข้าไปฟุตซอลไทยนำไปจนได้เป็น 10-5 โดยจบเกมในเกมนี้ฟุตซอลไทยได้ผมชนะคิวบาไป 10-5 ทำให้ฟุตซอลไทยมีทั้งหมด 6 แต้มเต็มจาก 2 นัดการันตีการเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอนอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจบด้วยอันดับเท่าไหร่กันแน่ที่ 1 หรือที่ 2 ของกลุ่มรวมถึงหากเข้าไปที่ 3 ถือว่ามีคะแนนมากพอจะติดเป็น 1 ใน 4 ของทีมอันดับที่ 3 อย่างแน่นอนโดยถือว่าเป็นการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งที่ 4 ติดต่อกันของทีมฟุตซอลไทยต่อจากปี 2012 2016 และ 2021 และครั้งนี้ในปี 2024 พร้อมรับอัดฉีดอีก 1 ล้านบาท รวมแล้วเป็น 2 ล้านบาท จากนายกมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย บิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และก็ประธานพัฒนาฟุตซอลฟุตบอลชายหาดทีมชาติไทย รวมถึงบิ๊กทินสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทย และก็กลุ่มเพื่อนสุทินที่ร่วมให้กำลังใจกับนักกีฬาในครั้งนี้โดยทีมอันดับที่ 2 สาย B จะได้เข้าไปพบกับอันดับ 2 สาย F ซึ่งเป็นที่คาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นฝรั่งเศส ส่วนอันดับ 1 สาย B จะไขว้ไปพบกับอันดับ 3 ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ทั้งที่ 3 สาย A หรือว่าที่ 3 สาย C หรือที่ 3 สาย D ทีมใดทีมหนึ่งในขณะนี้ โดยโปรแกรมสุดท้ายของฟุตซอลโลกปี 2024 รอบแบ่งกลุ่มสาย B ฟุตซอลไทยพบบราซิล วันศุกร์ที่ 20 กันยายนที่ยูนิเวอร์แซลสตาดิโอน เมืองบูคารา เวลาประเทศไทยคือ 19:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต 7 ส่วนอีกคู่หนึ่งนะฮะคิวบาพบโครเอเชียที่ฮูโรอารีนาเมืองทาชเคนเวลา 19:30 น.ในขณะนี้ก็เป็นว่างานนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่านะผมไทยถ้าตั้งใจทำอะไรก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้ถือว่าทุกคนนั้นทำได้อย่างเต็มที่เป็นอย่างมากเลยครับก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันต่อไปนะฮะเดี๋ยวเจอกันวันที่ 20 ในขณะนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงคูเวตไล่ผู้บริหารออกหลังจัดการตั๋วบอลโลกผิดพลาดในขณะนี้โดยสมาพันธ์ฟุตบอลคูเวตออกมาขอโทษนะฮะหลังเกิดเหตุการณ์จัดการเกมคัดบอลโลกที่เสมอกับอิรัก 0-0 สุดย่ำแย่พร้อมผู้บริหารทุกคนตัดสินใจลาออกเพื่อจะรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นควันหลงหลังเกมฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 เหลือ 18 ทีมที่คูเวตเปิดบ้านสนามกีฬาแห่งชาติจาเบอร์อันชอามูชที่มีความจุ 60,000 ที่นั่งเกมดังกล่าวมีแฟนบอลเข้าชมมากถึง 58,000 คนแต่มีการรายงานข่าวว่ามีแฟนบอลได้รับผลกระทบจากการจัดการเรื่องของตั๋วเข้าชมเกมเป็นจำนวนมากโดยการรายงานดังกล่าวระบุนะว่าแฟนๆที่ไม่ได้มีตั๋วได้รับอนุญาตให้เข้าชมสนามได้แต่แฟนๆที่ซื้อตั๋วแล้วถูกปฏิเสธไม่เข้าสนามนอกจากนั้นแฟนบอลจำนวนมากก็ป่วยเป็นโรคลมแดดและอีกหลายคนก็หมดสติสมาพันธ์ฟุตบอลคูเวตจึงได้เริ่มสอบสวนล่าสุดสมาพันธ์ฟุตบอลออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ โดยสมาพันธ์ฟุตบอลคูเวตได้ตัดสินใจให้ผู้บริหารทุกคนนั้นลาออกนะฮะนอกจากนี้ยังระบุด้วยนะว่าได้ยอมรับการลาออกจากเหตุการณ์ดังกล่าวมีการรายงานเพิ่มเติมว่าสนามกีฬาแห่งชาติจาเบอร์อันชมามุดที่มีความจุ 60,000 ที่นั่งนัดที่คูเวตเสมออิรัก 0-0 มีอุณหภูมิสูงสุดถึง 40 องศาเซลเซียสในครั้งนี้เลยทีเดียวนะโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าอะไรกันนะฮะผู้บริหารถึงลาออกยกชุดในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบที่เรียกว่าสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 17 กันยายน 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ